สวัสดีครับพบกับผม FC ไทซ่าในเกม FIFA Online 3 วันนี้ผมไม่มีอะไรทำ ผมว่าเลยจะมาตีบวกให้เพื่อนๆดูกัน ตัวที่ผมจะตีบวกนี้เป็นตัว จอห์นโอเมมิเคล 06U นะครับ บวก4นะครับ เห็นว่าเป็นบวก4นะมึง ตัวละ 47 ล้านเลยนะสำหรับกูถือว่าแพงมาก <laughs> โอเคครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เข้าไปที่หน้าตีบวกกันเลย let's go โอเคครับ เราก็ได้อยู่ในหน้าตีบวก FIFA Online 3 แล้วนะครับ นี่ครับคือตัวที่ผมจะบวกนะครับ จอห์นโอเบมิเคลนะครับ ผมเรียกไปเป็นโก เรียบร้อย กันแตกครับ มันไม่เกี่ยว นี่ครับ 40 ล้านนะครับ ที่ผมพูดไปต้นคลิป 47 ล้าน ไม่ใช่ครับ ผมเห็นในตลาดมันขาย 47 ล้านเลยว่าไป 47 ล้าน แต่ผมลืมดูตรงนี้ โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ใช้แต้มดีไหม โอเค น่าใช้แต้มมาแหละ บวก4 39 ล้าน ก็ตีเป็นเลขกลมๆก็ 40 ล้านนะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลง ชนสัก 4 ครั้งก็แล้วกัน เนาะ โอ้โห กระตุกชิบหาย ขออภัยเถอะ <laughs> ขออภัยด้วยครับ คอมผมกระตุกนะครับ ผมคอมผมกากเดี๋ยว ผมจะซื้อคอมใหม่ก็ ประมาณเดือน 2 เดือนหน้านี่แหละครับ ก็จะเป็นการเซ็ตคอมใหม่หมดเลย เซ็ตคอมใหม่ให้หมดเลย อ้าว เมื่อกี้ชนเท่าไหร่ละ ไม่รู้ เมื่อกี้ข้าจะบอก ว่าจะซื้อคอมใหม่ โอเคครับ ก็เข้าเรื่องก่อน อ่ะ เข้าเรื่องตีบวกก่อนแล้วค่อยพูดทีหลังกันแล้วกันเรื่องคอม ชนหนึ่งครั้ง ชนแบบ slow motion ชนสองครั้ง ชนสามครั้ง ชนสี่ครั้ง จอห์นโอบีมิเคล ไอ้นิโก ไอ้หำใหญ่ ไอ้นิโก จอห์นโอบีมิ เคล โย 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 what's up
Mr. Bombastic.
โย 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 what's up
Mr.
guys
Lover, Lover.
โอ้โห